สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นสุดยอดกระบะสายพันธุ์แกร่งสายพันธุ์อเมริกันวันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยครับเป็นตัว 4 wheel drive ด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ใครอยากได้รถใหญ่สไตล์ลุยๆแบบออฟโรดพลาดตัวนี้ไม่ได้เลยขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2014 Ford Ranger Wildtrak ตัวท็อป 3.2 Double Cab Auto 4 Wheel Drive ไม่ 90,000 Ford Ranger Wildtrak ครับวันนี้เอามาให้ดูคือตัวท็อปสุดเลยครับกับคันนี้เลย 2014 Ford Wildtrak 3.2 Auto 4 Wheel Drive ใหม่ 90,000 โมเดลผลิตปี 2013 นะฮะ ออกรถปลายปี 2013 จดทะเบียนต้นปี 2014 รถบ้าน 2 มือดูแลรถดีทั้งสองท่าน ใครที่เคยใฝ่ฝันสมัยเป็นป้ายแดงต้องบอกว่าตัวนี้แพงสุดเลย ราคารถใหม่ป้ายแดงในยุคนั้น 1,099,000 บาท รับประกันโครงสร้างฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนแต่ก็ตามสไตล์รถกระบะรถลุยป่ารถสไตล์ออฟโรดมีเข้าป่าเข้าดงเรื่องการเก็บสีมีแน่นอนครับเพราะว่าอายุรถ10 ปีพอดีตอนที่เข้ามาก็ต้องบอกว่ารอยทั้งคัน รอยไม่ใหญ่หรอกแต่รอยขนแมวเนี่ยกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลยนะมีพวกกิ่งไม้อะไรเงี้ยวันนี้ครับผมเก็บสีให้เรียบร้อยแล้วรอบคัน ยกเว้นหลังคานะเก็บด้านล่างรอบคันสวยงามเลยอ่ะแล้วที่สำคัญเจ้าของเดิมแปลงกระจังหน้าไฟหน้ามาให้เราเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นที่เห็นนี้เขาแปลงมาเป็นตัว minor change ให้เราหล่อๆแบบนี้แล้วขอบคุณเจ้าของเดิมมากเลยนะอ่ะมาดูพร้อมกันครับมากระจังหน้าแบบ minor change เลยโอ้โหสวยมากหล่อเลยทีนี้นะก็กระจังหน้าด้านหน้าก็เป็นสีดำเท่ๆนะอักษร Ranger เท่ๆโคมไฟหน้าเขาก็แปลงมาให้เรานะเป็นตัว minor change หยักๆโค้งๆแบบนี้หล่อเลยไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะฮะด้านล่างนะไฟสวยๆแบบนี้เลย ไฟหน้าโอเคโคมไฟสวยใสใช้ได้ไฟตัดหมอกสวยๆเลยนะกันชนแปลงมาเรียบร้อยนะครับแก้มเกิมอะไรพวกนี้ต้องแปลงหมดนะฮะเพราะว่าของเดิมของใหม่ของก่อน minor change กับตัว minor change นี่จะมีหลายชิ้นเหมือนกันที่ไม่เหมือนกันและสีสันวันนี้ต้องบอกว่าเราเก็บให้รอบคันเลยนะฮะ เพราะว่าตอนเข้ามามันรอยมันกระจายทั้งคันนะวันนี้ออกแดดสวยงามเลยนะฮะแล้วสีส้มนี่ต้องบอกว่าตอนเปิดตัว Ranger Wildtrak เขาใช้สีนี้เป็นสีโปรโมทเลยนะเป็นสีนี้ที่ทำโฆษณาเลยเคาะไปยังบางสวยใสใช้ได้นะ กันชนเก็บให้แล้วเรียบร้อยสวยงามนะฮะส้มตัดเทาเข้มโอ้โหหล่อสวยลงตัวมากมุดกันหน่อยครับช่วงล่างก็เดิมๆสวยๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ภาพรวมแถบขวาอย่างที่เรียนสีสันเราเก็บให้รอบคันเพราะฉะนั้นวันนี้สวยเนียนใสตลอดทั้งแถบแน่นอน นะสติ๊กเกอร์เราซื้อติดให้ใหม่เลยเคาะไปก็อยู่ในเกณฑ์ตามมาตรฐานตามอายุนะ โอเคใช้ได้นะครับมือจับรุ่นนี้จะเป็นสีดำด้านนะฮะไม่มี Smart Entry นะเพราะมันเป็นตัวก่อน Minor Change มีฟิล์มให้รอบคันจากเจ้าของเดิมกระจกข้างสีเทาเข้มมีไฟเลี้ยวด้วยนะบันไดเป็นสแตนเลสก็ยังสวยงามด้านบนจะมีตัวยึดแหลกหลังคามาให้ครับตามสไตล์ 3.2 นะฮะหลังคานี่ผมไม่ได้ยุ่งนะปล่อยตามธรรมชาติเจ้าของเดิมให้มาตามนี้เลย มันมีลักยิ้มเบาๆตรงนี้แต่ไม่ต้องไปยุ่งมันหรอกรถมันสูงไม่ค่อยมีใครปีนตรงนี้อีกลักยิ้มอีกอันหนึ่งก็ตามสไตล์รถท่องเที่ยวด้านบนเจ้าของเดิมมีแต่งของแต่งมาเบาๆเป็นไฟ LED นะแล้วก็สติกเกอร์ Monster ให้มาก็ยังสวยมีขาดเบาๆแต่ยังใช้ได้ขอบคุณมากดูแล้วมันเท่ดีก็เลยไม่ลอกไปตามนี้แหละนะล้อเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาโอ้โหหล่อเลยเอาแม็กอะไรมาลงครับเนี่ย Raptor เปล่าวะ <laughs> น่าจะใช่นะไม่รู้ใช่แม็ก Raptor ป่ะแต่ว่าสวยดีนะเท่ๆเป็นสีดำเข้มเลยนะหล่อมากมีถลอกนิดเดียวตรงนี้นะนิดหน่อยไม่น่าเกลียดอีก 90% ยังสวยยังหล่อดูดีและเขาเลือกใช้สีเทาเข้มด้วยเข้ากับตัวรถมากๆเจ้าของเดิมให้ยางมา BF Goodrich เบอร์ 285 70 R17 นะครับ ปีอะไร 2021 โอเคดอกเหลือเยอะมากดอกเต็มดอกสวยดอกลึก ได้อีกสัก2ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังก็แม็กเปลี่ยนมาให้เราหล่อมากสีเทาเข้มมีถลอกเบาๆนิดหน่อย ที่เหลือ 90% ยังหล่อสวยเลยยาง BF Goodrich ปี 2021 ดอกยังเหลือเยอะนะครับยังใช้ได้อีกยาวๆแล้วเป็นดอกแบบสไตล์ออฟโรดด้วยเพราะฉะนั้นดอกมันค่อนข้างจะลึกอยู่แล้วแชสซีซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม โครงสร้างกันต่อครับประตูหลังเปิดมาแล้วแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีนะครับเม็ดอาร์คด้านในสวยงาม อยู่ครบ ซอกในประตูก็สวยแห้งเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับเสากลางขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตู RH คมคมน็อตเดิมไม่มีขยับ นะน็อตเดิมไม่มีขยับ RH คมคมน็อตเดิมไม่มีขยับแผ่นเพจอยู่ฝั่งนี้เลยเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเก่า Made in Thailand เลขตัวถัง MNBUMF ลงท้ายด้วย W234503 เรียบเนียนสวยงาม เสาคนขับมีถลอกนิดเดียวนะฮะ นะมีถลอกนิดหนึ่งไม่น่าเกลียดปล่อยมันไปอ่ะเสาขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ เม็ดอาร์คสวยงามซอกในแห้งเดิมสนิทนะครับแต่แก้มต้องบอกว่าเขาด้วยความที่เขาแปลงหน้ามามันต้องมีถอดเปลี่ยนแก้มกันอยู่แล้วไม่แปลกด้านในยังสวยแห้งเดิมใช้ได้นะครับด้านหลังกันต่อนะ ก็จะมีตัว roll bar ตามสไตล์ Wildtrak อันนี้คือของโรงงานนะครับสีเทามีขนแมวเบาๆนิดเดียว มีสติ๊กเกอร์ดูคาติด้วยสงสัยจะขี่มอไซค์ ส่วนไอ้ตัว roll bar ที่ผมไม่ได้ยุ่งอะไรนะปล่อยมันตามธรรมชาตินะฮะก็มันจะมีรอยบ้างเบาๆนิดหน่อยจากการใช้งานตามสไตล์รถท่องเที่ยวต้องมีกันบ้างส่วนไฟท้ายเรียบร้อยฝาท้ายผมเก็บสีให้นะฮะซื้อสติกเกอร์อะไรติดให้เรียบร้อยเลยไฟท้ายซ้ายขวาสวยกันชนของแต่งเจ้าของเดิมให้มาเป็นเหล็ก มีตัวลากด้วยโอ้สุดยอดขอบคุณมากนะครับเรียบร้อยเลยอ้าวมุด ล้ออะไหล่ยังอยู่ไหม ล้ออะไหล่ยังอยู่ดีนะฮะแหนบแชสซีเพลาล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ฝาท้ายรุ่นนี้จำได้ว่ามันจะเขามีตัวหน่วงมาให้หรือเปล่า เขามีตัวหน่วงมาให้นี่ <laughs> เขาติดโช้คเพิ่มมาให้ขอบคุณมากนะ ไม่ปึงไม่ปังเนี่ยหรูหราไฮโซอ่ะ Wildtrak ครับก็ตามสไตล์รถท่องเที่ยวพื้นกระบะก็มีร่องรอยการใช้งานบ้างนิดหน่อยแต่โดยภาพรวมก็ถือว่ายังโอเคนะยังใช้ได้อีกยาวๆหลายปีอ่ะตะเข็บแห้งๆเม็ดอาร์คสวยงามแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาหน้าตาเหมือนกันแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบตะเข็บเม็ดอาร์คสวยงาม และคันนี้เจ้าของเดิมนะเขามีตัวซื้อไอ้ตัวฝาปิดท้ายมาให้เราด้วยขอบคุณมากนะก็ลากมาปิดแบบนี้เลยนะ อ่ะโอเคเหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวเก็บสัมภาระได้ไม่ต้องกังวลเรื่องฝนตก ภาพรวมแถบซ้ายอย่างที่เรียนสีสันเราเก็บให้รอบคันนะฮะ สวยงามเนียนใสตลอดทั้งแถบ ใช้ได้เป็นเนื้อเดียวกัน นะ บันได ของเดิม โรงงานยังสวยดูดีมือจับสีดำด้านฟิล์มรอบคันเรียบร้อยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวล้อแม็กเขาเปลี่ยนมาเป็นแม็กสีเทาเข้มหล่อสวย มีถลอกเบาๆนิดหน่อยตามสไตล์รถลุยป่านะดอกลึกดอกเต็มนะยาง BF Goodrich ปี 21 ดอกยังสวยมากใช้ได้อีกหลายปีแน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลัง สวยเช่นกันมีถลอกเบาๆนิดเดียวนะที่เหลือโอเคสวยมากยางปี 2021 ดอกลึกดอกเต็มใช้ได้อีกหลายปีแน่นอนชัดซีซุ้มล้อไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะประตูหลังซ้ายแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงามชายบันไดด้านล่างก็มีบุบเบาๆนะแต่ไม่ต้องไปยุ่งไม่ต้องไปพ่นนะฮะปล่อยมันเดิมๆไปก็ตามสไตล์รถลุยป่านะมีปีนขึ้นปีนลงมีโดนน่นโดนนี่นิดหน่อยแต่อย่าไปพ่นนะฮะ ซอกในก็ถ้าไปจำเป็นอย่าไปพ่นเดี๋ยวมันจะไม่เดิมนะเสากลางซ้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในน็อตเดิมครับตัวอักษร LH คมๆเลยสติ๊กเกอร์เรียบเนียนแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะ เสาหน้าซ้ายครับเม็ดอาร์คสวยงามซอกในเดิมแห้งสนิทแต้มสียังอยู่ครบเลยแต่แก้มอย่างที่เรียนเปลี่ยนมานะฮะเพราะว่าเขาจะแปลงหน้าเป็นตัว minor change มันต้องมีถอดอยู่แล้ว ภาษี ต่อแล้วโอ้โหหมดธันวาปีหน้าขอบคุณเจ้าของเดิมมาก กระจกเดิม Ford Motor Company เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปคันนี้เจ้าของเดิมรู้สึกจะติดตั้งโช้คฝาหน้ามาให้เราด้วย นี่สะดวกสบายเลยขอบพระคุณเจ้าของเดิมมากนะครับอ่ะเปิดมาแล้วเครื่องยนต์ก่อนตัวนี้เป็นเครื่องใหญ่เลยดีเซล 3.2 ลิตรนะฮะเกียร์ auto 6 speed นะครับแรงม้านี่โอ้โหเหลือๆเลยฮะ200แรงม้าครับอัตราสิ้นเปลืองก็11โลลิตรโดยประมาณอาจจะไม่ได้ประหยัดมากนะฮะมันเป็นรถแบบสายลุยนะเครื่องเขาใหญ่ เน้นแบบท่องเที่ยวเน้นแบบทางโหดๆอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะได้ไม่น้อยฮะ 90,000 โลซอกในครับ ด้านในแห้งๆนะฮะ ซอกในแห้งน็อตเดิมไม่มีขยับแต่แก้มต้องบอกว่าเขาด้วยความเขาแปลงหน้ามาเพราะฉะนั้นมันมีเปลี่ยนแก้มเป็นตัว minor change มันก็จะมีรอยถอดน็อตอยู่แล้วแต่ให้ดูซับในนะครับว่าซับในนี่แห้งสนิทไม่ได้ยุ่งอะไรเบ้าโช้คอะไรด้านในเดิมหมดแห้งหมดนะฮะส่วนคานก็เดิมนะนี่ AC คมๆรูกลมคมกริบนะ คานหน้าสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะคานหน้านี่เดิมหมดนะครับฝั่งซ้ายก็เดิมนะคานซ้ายก็เดิม AC คมๆรูกลมคมกริบ แบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่เลยถ้าไม่เกิน6เดือนก็ไปตามนี้เดี๋ยวเช็คให้อีกทีมีเบรก ABS ให้ด้วยนะซอกเซอร์อะไรก็ยังสวย นะซับในแห้งนะซับในนี่ไม่ได้ยุ่งอะไรเดิมๆนี่สติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามแต่แก้มเปลี่ยนมาเพราะฉะนั้นน็อตมันมีถอดอยู่แล้วนะไม่แปลกซอกในพวกนี้ ของในนี่เดิมนะฮะเฉพาะแก้มที่ถอดฝาถอดอยู่แล้วนะเพราะเขาแปลงหน้ามาเขาต้องเปลี่ยนทั้งหน้าอยู่แล้วนะมันก็มีรอยถอดนะฝาที่ผมก็ไม่รู้เขาไปหามาจากไหนนะแต่ก็มีสลักโลโก้ฟอร์ด ก็น่าจะฝาแท้เช่นกันนะรูกลมด้านใต้ก็เดิมๆนะแต่ฝาต้องบอกว่ามันเป็นตัว minor change นะมันก็อาจจะไม่ใช่ ของมัน แต่เป็นของแท้ไม่รู้ไปหามาได้ไงฟอร์ดคมๆเลยนะรูกลมคมกริบนะครับ ฝาโปรงน็อตมีถอดอยู่แล้วนะ เอาเป็นว่าสรุปครับคานหน้าเดิมซับในซ้ายขวาเดิมแก้มซ้ายขวาฝากระโปรงกันชนเปลี่ยนหรือแปลงนั่นแหละแปลงหน้าเป็นตัว minor change เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน เครื่องยนต์ฟิตแน่นไมล์แท้ 90,000 โลไปดูข้างในกันดีกว่าไปได้เบาะไฟฟ้าที่คนขับด้วยนะฮะ เบาะที่เห็นนี้ก็เนื้อเดิมโรงงานเกือบทุกชิ้นนะฮะเกือบทุกชิ้น จำได้ว่าผมเปลี่ยนให้ก็คือเฉพาะปีก เนี่ยเปลี่ยนเดินได้ใหม่ของเดิมก็แน่นอนปีนขึ้นปีนลงมันก็ขาด นะส่วนที่เหลือของเดิมนะพวกนี้ของเดิมโรงงานเป็นดำด้ายส้มปักอักษร Wildtrak เท่ๆนะเป็นหนังผสมผ้าโดยรวมทำออกมาแล้ว ก็สวยดีนะยังถือว่ายังดูดีมากๆยังใช้ได้เลย ส่วนแผงไม่ได้ยุ่งอะไรปล่อยเดิมๆนะฮะวัสดุต่างๆนี่คือของแท้ของเดิมโรงงานก็ยังดูใช้ได้แม้ว่าจะเป็นรถแบบลุยๆหน่อยฟิล์มอะไรไม่ทราบพอได้นะครับเจ้าของเดิมให้มาก็ยังโอเคใช้ได้ขอบคุณมาก ด้านหลังฟิล์มก็ยังสวยใช้ได้นะครับ แผงด้านหลังก็โอเคหน่อยนะริ้วรอยมีบ้างเบาๆตามสไตล์รถท่องเที่ยว เบาะหลังไม่ได้ยุ่งอะไรฟอกให้อย่างเดียวนี่คือของเดิมโรงงานทุกชิ้นตั้งแต่10 ปีที่แล้ว ยังสวยดูดีมากๆนะหัวหมอน3ตำแหน่ง เนื้อเบาะอะไรยังเนียนด้านหลังมี power outlet ให้อีกหนึ่งนะยกได้ไหมเดี๋ยวจะยกให้ดู ยกด้านหลังก่อนด้านหลัง เอาลงมาได้ก็จะมีแม่แรงอุปกรณ์ช่วยเหลืออะไรอยู่ด้านหลังนะครับส่วนด้านล่าง ของฟอร์ดนี่จะยกแบบชิ้นเดียวเลย ใช่ปะ <laughs> ดูก่อน ยกทีเดียวเลยนะฮะก็จะมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวเราค่อยไปดูฝั่งนู้นแล้วกันประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วแผงประตูก็สวยดูดีใช้ได้ฟิล์มก็ยังสวยดูดีตัวเบาะนี่ของเดิมโรงงานนะครับด้านหลังนี่ของเดิมทุกชิ้นฟอกขึ้นมาแล้วก็ยังสวยนะครับยังสวยเลย อึ๊บแอะ ยก มีช่องเก็บ อะไรสักอย่าง ช่องลับนะไม่ใหญ่เท่าไหร่โอเคประตูหน้าซ้ายเปิดมาแล้วสวยใช้ได้ คิดว่าเขาน่าจะขับคนเดียวเป็นหลักนะครับคันนี้นะเพราะว่าที่เหลือวัสดุนี่ดูดีมากฟิล์มก็ยังสวย เบาะหน้าซ้ายเบาะธรรมดานะฮะไฟฟ้าเฉพาะคนขับ ฝั่งซ้ายนี่ของเดิมหมดนะฮะฟอกขึ้นมาให้ก็สวยเรียบร้อยเลยเดี๋ยวไปลองขับกันจริงๆรุ่นแรกนี่น่าจะทำมือจับช่วยขึ้นหน่อยนะมันไม่มีแค่บันไดกุญแจก็ยังเป็นแบบนี้เลยฮะสำหรับตัวท็อปก่อน Minor Change ก็เป็นแบบเสียบกุญแจสำรองมีให้ครบ อ่ะ รถลุยๆนะปีนขึ้นมาแล้ว ไมล์ 89,000 โล ถือว่าน้อยนะกับอายุรถ10 ปีนี่ถือว่าน้อยมากๆนะครับ เปิดแอร์ก่อน แอร์เป็นดิจิตอล แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้มีแอร์ auto ให้ด้วย นะ ปรับทิศทางอะไรเท่มากเป็นดิจิตอลแทบทั้งหมดเลย มีทั้งแอร์มีทั้งฮีตเตอร์ แต่อยู่เมืองไทยกรุณาอย่าไปยุ่งกับฮีตเตอร์นะใช้ฝั่งแอร์ฝั่งเดียวพอ นะ คอนโซลด้านหน้า รุ่นนี้เป็นงานพลาสติกสีเทาเกือบจะเข้มซึ่งยังสวยยังเนียนยังดูดีมากถุงลมแอร์แบ็กคู่พร้อมเบรก ABS ด้านบนสติกเกอร์เจ้าของเดิมแถมมาให้มีขาดเบาๆตามสไตล์รถลุยป่าแต่โดยรวมถือว่ายังใช้งานดีมีประโยชน์บังแดดได้ก็เลย ติดไว้ก่อนนะขออนุญาตไปตามนี้แหละ หน้าจอมาแบบคลาสสิกครับตัวก่อน Minor Change เราจะยังไม่ได้หน้าจอสัมผัสนะครับจะเล่นกันแบบเดิมๆแบบนี้เลยสเปคโรงงานให้มาแบบนี้เลยเล่น CD ได้ MP3 ได้ แต่เล่นบลูทูธได้ด้วยก็โอเคนะต่อมือถือเล่นเพลงจากมือถือได้เรื่องเสียงเดิมติดรถมา โอเคยังใช้ได้นะ ก็ตัวนี้กล้องหลังจะยังไม่มีนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมติดแบบ ติดแยกตรงนี้ให้แบบแขวนตรงนี้ให้ละกันนะครับ ด้านล่าง power outlet นะมีขวามีที่จุดบุหรี่ มี โอเคตรงกลางวางของกระจุกกระจิกเกียร์ auto 6 speed นะหัวเกียร์คันเกียร์ใช้ได้สวยดีมี manual mode ให้เพิ่มลดเกียร์ได้มีโหมดการขับขี่แบบ 4 wheel เดี๋ยวค่อยมาลองกันเบรกมือ มาตรฐานกระบะ ลองวางแก้วน้ำที่เท้าแขนหนังนุ่มๆเลื่อนไม่ได้ด้านในโล่งๆมีแท่นวางเหรียญมาให้ด้วยอันเอ้ยเป็น cool box ด้วยนะเพิ่งเห็นด้านล่างเป็น cool box นะ มีแอร์ไหลออกมาได้โอเค มี Cruise Control ให้ด้วยนะ นี่มี Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้ โลโก้ยังสวย วัสดุต่างๆยังดูดี เนื้อพวงมาลัยยังสวยนะครับ เป็นหนังสีดำด้ายส้มก็ยังสวย ปรับได้แค่ 2 ทิศทางนะครับ เท่าที่จำได้ไม่เยอะ คือลงขึ้นจบแล้วนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บาน ออโต้ 1 บาน คนขับ central lock มีนะ แต่รุ่นแรกเนี่ยตลกอย่างหนึ่งคือมันไม่ไว้แถวเนี้ย มันมาไว้รวมกับวิทยุทำสากกะเบืออะไรเราก็ไม่เข้าใจมัน <laughs> central lock ปุ่มมาอยู่ตรงรวมกับวิทยุเฉยเลยนะ กระจกข้าง ปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะฮะโอเค กระจกหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติ แล้วก็ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้ มีไฟด้านหน้าคู่หนึ่ง ตรงกลางอีก หนึ่งดวง ที่บังแดดสีเทา ฝั่งคนขับเรียบๆ ฝั่งซ้ายมีกระจกให้ น่ารักน่ารัก เพดานสวยเลยฮะ เป็นสักหลาดสีเทาสวยเนียนดูดีใช้ได้เลย ก็ถือว่าใช้รถ ค่อนข้างรักษาเพิ่งเห็นมีระบบควบคุมการทรงตัวตรงนี้มาให้ มีระบบช่วยหน่วงลงทางลาดชัน แล้วก็มี diff lock เฟืองท้ายมาให้ด้วยนะ เยี่ยมเลย เอ๊ะซ้ายเจ้าของเดิมให้อะไรเรามาบ้างเนี่ย ปั๊บ มีแฟ้มมาให้นะครับ ตัวท็อปเลยเนี่ย 3.2 4 wheel V WT Wildtrak Auto นี่คู่มือใช้งานมี สมุดเช็คระยะ มีออกรถปลายปี พฤศจิกายน 2013 จดทะเบียนต้นปี 2014 4x4 Wildtrak Auto 3.2 เครื่องยนต์ P5AT 1082957 แชสซี MNT เอ้ย MMB อะไรเนี่ย MNBUM ลงท้ายด้วย W234503 นะ ดูแลรถดีอีกต่างหากนี่ดูสิ เข้าศูนย์ตลอดเป๊ะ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 จนกระทั่งสุดท้ายเข้าที่ 88,000 นะ 88,000 ตอนนี้ 89,000 ขยับไปนิดเดียวเองอะเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วด้วยนะ เป็นผ้าเบรกหน้าเจียจานซ้ายขวา โอเคเยี่ยมเลย นะสำเนารถกันหน่อยมาโมเดลผลิตปี 2013 ป้ายกรุงเทพนะครับ จดทะเบียน 2014 สีส้มนะฮะ เลขตัวถัง MNBUMF ลงท้ายด้วย W234503 เครื่องยนต์ P5AT 1082957 ดีเซล 5 สูบ 3.2 ลิตร 200 แรงม้า โอ้โห สายบ้าพลังต้องจัดตัวนี้แล้วไปลองขับกันไปวงเลี้ยวกันก่อน แต่วงเลี้ยวผมไม่ค่อยคาดหวังมากหรอกรถล้อใหญ่ๆเงี้ยบานอยู่แล้ว เนี่ยโค้งไปทีก็ดูแนวโน้มว่าอาจจะต้องโยกนะครับ อาจจะ เฮ้ยหรือได้ลุ้นวะ เฮ้ย ไม่บานเท่าไหร่ฮะท่านผู้ชม เฮ้ย วงเลี้ยวแคบกว่าที่เราคิด เฮ้ย เออได้อยู่ได้อยู่เนี่ยดูดิ กลับรถได้ไม่ต้องโยกเฮ้ยวงเลี้ยวแคบกว่าที่เราคิดนะเนี่ย กระบะบางค่ายนี่บานใช่ นี่ถือว่าเหนือความคาดหมายเลยนะฮะ เป็นรถกระบะที่วงเลี้ยวค่อนข้างแคบมากเลยดูดิเนี่ย ปกตินี้ต้องโยกสักทีหนึ่งนะ เฮ้ยไม่น่าเชื่อความคล่องตัวใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้เลยอ่ะมาถึงพละกำลัง 3.2 ลิตร มันเหลืออยู่แล้วเครื่อง 5 สูบโอ้โห พุ่งหลังติดเบาะเลยฮะตัวเบรกโอ้จึ๊กเยี่ยมช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายนะครับ เรามา test เดี๋ยวถอยก่อนดีกว่า เฮ้ยเขามีกล้องมาให้แล้วนี่ขออภัยครับท่านผู้ชมผมไม่ติดเพิ่มให้แล้วนะ ตามสเปค Wildtrak ตัวท็อปมันมีกล้องมาให้ในตัว ไปตามนี้เลยท่านผู้ชมไปตามนี้เลยนะครับเยี่ยมเลยแล้วมีกล้องมาให้ในตัวแล้วก็ไม่บอก พวงมาลัยโอเคฮะ ขับง่ายเลยนะขับง่ายมาก พวงมาลัยนี่ขับง่ายไม่หนักไม่เบาพอดีพอดีแน่นๆ firm ๆด้วย น่าจะขับทางไกลนี่มันแน่นอนแล้วมีเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยดูดินะมีกล้องมีเซ็นเซอร์หลังให้ครบอ่ะมาลองเกียร์ 4 กันเลยมาเข้าเกียร์ว่างตัว N ล้อตั้งตรง อยู่ 2H ก็คือขับ 2 ล้อหลังนะเดี๋ยวขออนุญาตไป 4H ก่อน ปั๊บ ตอนนี้ก็จะมาที่ 4H แล้วก็จะเป็นระบบ มันก็จะมี ใส่เพลาล้อหน้าเข้าไปด้วยนะฮะ 4H ก็คือขับแบบ 4 ล้อ 4 wheel drive ความเร็วสูง วิ่งเร็วได้ ขับ 120 ได้อะไรเงี้ย พวงมาลัยก็หนืดขึ้นนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ก็ยังโอเคขับง่ายอยู่ เหมาะสำหรับฝนตกถนนเปียกทางลื่นลื่นไถลหรือทางลูกรังลุยเบาๆขำๆอันนี้โอเค นะต่อไปทางโหดๆอ่ะเราจะปรับโหมดไปที่ 4 low 4 low เหยียบเบรกล้อตั้งตรงใส่เกียร์ว่างบิดไปเลยครับ 4 low พอ 4 low แล้วมันจะตัดตัวไอตัวกันไถลออกด้วยนะตอนนี้ 4L โชว์หราขึ้นมาพร้อมเป็น 4 low ครับผม ตอนนี้ทั้ง 4 ล้อจะบิดกันแบบเต็มที่เลยความเร็วไม่เยอะ พวงมาลัยจะหนืดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโอ้โหหนืดมาก นะ ขับไม่เร็วฮะแต่ว่าแรงบิดมหาศาลพละกำลัง200แรงม้านี่ สำหรับงานติดหล่มติดโคลนนะบุกป่าฝ่าดง ติดหลุมติดบ่อ แบบงานลากงานจูงนะใช้ตัวนี้แหละ 4 low โอ้โห พวงมาลัยหนืดเยอะเลยแล้วก็น่าจะบานด้วยเวลากลับรถนะอันนี้ 4 low เดี๋ยวเดินหน้าให้ดูอีกนิดหนึ่ง 4 low 4 low 4 low นะ4 low ขับได้ไม่เร็วนะบอกก่อนได้แค่นี้แหละ นะเพราะว่าเขาเน้นแรงบิด เน้นงานแบบ โหดๆโอเค ขออนุญาตกลับไปที่ขับ2ล้อ ปั๊บก็ปลดเวลาปลดไปทีละขั้นนะ low แล้วก็ไป high ก่อนปั๊บมา high ก่อน มา high 4L ดับแล้วนะ ต่อไปค่อยไป2ล้อ ปั๊บ ปั๊บปั๊บมันดับหมดนะดับหมดทุกดวงแล้วตอนนี้กลับมา2ล้อลื่นๆแบบปกตินี่ลื่นปื๊ดเลยแหม ลื่นปื๊ดแล้วขับ2ล้อปกติ โอเค ใครอยากจัดตัวท็อปไว้ลุยป่าจัดคันนี้เลยน่าสนใจมากบอกเลยราคาตอนนี้ลงมาเยอะมากๆแล้วไปดูราคากันไป Ford Ranger Wildtrak ครับเป็นตัวท็อปสุดเลยฮะ Auto 4 Wheel Drive เป็นตัวเครื่อง 3.2 เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับสายลุยสายโหดๆสายออฟโรดใครอยากจะซื้อไว้ท่องเที่ยวไว้บุกป่าฝ่าดงโอ้โหตัวนี้เลยจัดเต็มจัดหนักไปให้สุดกันเลยกับคันนี้เลย 2014 Ford Ranger Wildtrak 3.2 Double Cab Auto 4 Wheel Drive ไม่ 90,000 คันนี้เป็นรถบ้าน2มือนะฮะก็ดูแลรถดีทั้ง2คันรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 90,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาตัวนี้มาด้วยค่าตัวแพงสุดของเขาเลยนะฮะ 1,99,000 บาทโมเดลผลิตเนี่ยปี 2013 นะเขาออกรถนี่ก็ปลายปี 2013 จดทะเบียนต้นปี 2014 แล้วก็แปลงด้านหน้ามาเป็นตัว minor change อย่างที่เรียนไปนะวันนี้ฮะ ราคาดีงามมากๆใครที่เคยเล็งเคยใฝ่ฝันไว้สมัยเป็นป้ายแดงล้านกว่าบาทเอื้อมไม่ถึงวันนี้งบเราน้อยราคาลงมาอยู่ในจุดที่เล่นได้แล้วครับสำหรับสายออฟโรด Walk in หน้าร้านเราขาย 419,000 บาทโอ้โหก็ถูกลงมาเยอะแล้วนะแต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมฮะสำหรับคนดูคลิปนี้เลยซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษเราขายเพียง 399,000 บาทโอ้โห ว้าวเลยนะ 399,000 บาทนี่ตัวท็อปสุดเลยนะนี่ Wildtrak นะนี่ 3.2 Auto 4 นะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสายลุยสายออฟโรดจะเอาไว้บุกป่าฝ่าดงโอ้โหแล้วก็แต่งมาหล่อๆแบบนี้นะฮะ เล่นได้เลยนะครับ มี warranty ให้เหมือนเดิมฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลยและเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ฟอร์ดเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟ รีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย มาด้วยสีส้มอันร้อนแรงแบบนี้นะฮะ โอ้โห หล่อจริงๆ Wildtrak ตัวท็อป 3.2 ไมล์ 90,000 โลแท้ๆ อย่าช้า รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่ง ให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงในรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.